คุณครูคะเพื่อนโดนไฟช็อตค่ะ
การแสดงบทบาทสมมุติในสถานการณ์จำลองแต่ละเหตุการณ์ทำให้เด็กๆ ได้เล่นและเกิดการเรียนรู้ สามารถจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจึงมุ่งเน้นที่จะส่งเสริมในการจัดการเรียนรู้ผ่านการเล่น ให้เหมาะสมตามวัยและส่งเสริมพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ